โอ้พี่นอ ได้ครับถ่ายรูปได้เลยครับใครอยากทำอะไรทำไป จริงๆแล้ววันนี้ทางร้านมาบอกว่าบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับมีวันเกิดของแฟนๆด้วยใช่ไหม
มีวันเกิดใครบ้างฮะ
เหมือนจะมีวันเกิดของแฟนๆหรือเปล่า
แต่ไม่มีมี
มีไหม
มีมีมีครับมี
เฮ้ยถ้ามี ผมครับ ถ้ามีเนี่ยพวกเรามา Happy Birthday ให้กับ เพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ
มีพี่นุชจากโคราชนะครับ มีพี่หญิงวรานะฮะ มีคุณเบลนะครับกอฟิตผมนะฮะ ที่สำคัญครับวันนี้ครับวันเกิดพี่นอนะฮะ วันเกิดพี่นอ
พี่นนท์เหยียบเท้าทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมต้องเหยียบเท้า
เออวันเกิดพี่นอเหรอ
เกิดพี่นอ
ความเป็นเพื่อนนี่คือไม่มีเค้กอะไรไม่กินอะไรเลย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยวันเกิดพี่โน ขออนุญาตใช้ในวันเกิดพี่โนแล้วก็คนที่เกิดในเดือนนี้ได้ไหมครับ วันนี้มีใครมีเค้กหรือเปล่าครับอ่ามีเค้กอ่าจุดก่อนนะครับมีใครมีเค้กจุดได้เลยนะครับ รอรอ เลือกอีกคนหนึ่ง อู้ เกิดก็ไม่บอก Happy birthday to you กันนะ One two three Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขอให้มีความสุขมากๆนะครับทุกคนเลยนะครับที่เกิดเดือนนี้นะครับ ที่มาโคราชนะครับ ตรงนี้ด้วยตรงนี้พัดลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ แล้วตรงนู้นด้วยนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เรามาเป่าเทียนให้เพื่อนๆพร้อมกัน Happy Happy birthday to You เอาให้ด้วยเหรอ ขอบคุณครับ จุดพลุ Yeah ขออนุญาตนะครับ เราควร celebrate ให้กับพี่แวนด้วยนะครับ เพื่อนสนิทของเราอีกหนึ่งคนที่เกิดในวันนี้ซึ่งไม่ทราบเลยนะครับ
แต่ปลุกทุกเช้านะฮะ
อ่ะ อุ้ยฟรุตเค้กอะ ให้ทานทานให้เหรอ ให้เหรอ ทานทำเองด้วยเหรอ โอ้ งั้นขอทานกันแล้วกันนะครับ ขอฝากด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ พี่นอครับพี่นอเชิญตรงนี้หน่อยครับ พี่นอเป็นเพื่อน ที่รักมากอีกหนึ่งคนนะครับ คือ พี่นอเนี่ย เรียกว่าเป็นเหมือน buddy เลย
อ๋อ
นะครับ เป็นแบบ เคยเล่าให้ฟัง
กลัวอะไร
แกนั่งนี่แกนั่งนี่โหตอนที่ทำคอนเสิร์ตนะครับหนักหนามากนะครับ ต้องตื่นเช้าแปดโมงกว่าจะได้หลับตีสี่ทำอย่างนี้กันมาเป็นประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนพี่นอเป็นคนขับรถมารับผลิตที่ โรงแรม เพื่อที่จะไป ซ้อมที่ต่างที่ต่างๆอะไรครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยพี่นอเหนื่อยกว่าผลิตมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่นอหน่อยนะครับ วันนี้ วันเกิดอยู่เหรอ อ่ะนั่ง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  Come on
กลัวอะไรไม่ต้องกลัวนั่งสิเออนั่ง
please แกถือว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคนพี่นอขอบคุณมากขอบคุณขอโทษด้วยเวลาที่เวลาที่เวลาแก
ร้องเพลงด้วยกันไหม
เวลาที่ปลุกเราแล้วเราชอบแบบด่า ใคร ใครบอก ไอพี่ซังทำให้เหรอ ไม่เราเราไม่ได้ดื่มเองเราไม่เป็นไรมั้ง เอ้ย
กี่วิฮะกี่วิ
กี่วิครับ
กี่วิ ยี่สิบวิโอ้โหเยอะไป
ยี่สิบวิโอเค
เอาสิบวิก็พอมั้ง
สิบวิเหรอสิบวิ
สิบก็เยอะแล้ว
อ้อมแขนเลยครับพี่โชค Two three
เดี๋ยวเดี๋ยว
four five six seven eight เออเดี๋ยวพี่ซันพี่ซัน
โอ้ข้าวต้มกินไม่เป็น
ผลิตก็เกิดวันนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะอันนี้อะไร อันนี้โดเด
เกิดวันพุธ แรก เกิดวันนี้เหมือนกันน่ะ แด่พี่นอนะครับ มีใครเกิดอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วกลัวกันหมด
ใครจะไปเหลืออะไรเรา ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มา เอ่ออยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ เราก็ต้อง enjoy กัน <laughs> เกิดวันนี้เหมือนกันนะ รอเผื่อมีเซอร์ไพรส์ไง ไม่มีเลยเหรอ โอเค ก็ สิบปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สิบสองปีแล้ว ตั้งแต่มีอัลบั้มแรกนะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็ ดีใจนะครับ เวลาที่ได้มีแฟนๆ อ่าอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเจอกันบ่อยๆ ตามไลฟ์หรือมาเจอกันในภาพ เพลงอาจจะเหมือนเดิมตลอดเวลา ใส่แต่งตัวก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ขอบคุณที่ยังไม่เบื่อกันนะครับ <laughs> โอเค ถ้ายังไงก็ ร้องเพลงนี้ได้กันแล้วกันครับ